สวัสดีครับ ก็วันนี้มาบอกอีเวนต์ต่างๆภายในเกม ตอนนี้ก็จะมีที่ผมรู้ว่ามันมีซานิสมี skin ซานิส skin นี้ก็เป็นร้านค้าพเนจรนะครับผม ถึงวันไหนไม่รู้ แต่ว่าก็สวยแต่ว่า ซานิสผมไม่เล่นอยู่แล้วอะ ถ้าใครชื่นชอบตัวละครซานิสก็เท่นะตัวนี้ แล้วมันก็จะมีวันที่วันที่ยี่สิบสี่นะครับเขาจะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนมาตีป้อม จะได้เก็บเหรียญได้พวก แลก skin ฟรีของฟรีอะไรครับ ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ แล้วมันจะมีวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดมันเป็นโหมดแข่งความเร็วก็อย่าพลาดกัน แต่เรื่องที่ผมจะมาบอกกันหลักวันนี้ จริงๆแล้วมันก็คือไอริ มันปรับ skill มาทุก skill เลยตอนนี้ อธิบายสั้นๆ passive นะครับ passive มัน ตีสี่ทีแล้วตีเป็น true damage แล้วก็ได้ดูดเลือด มี slow skill หนึ่งก็การทำอ่ะ มันเหมือนเดิมเลย แต่ว่ามันจะได้ stack stack เอาไปทำอะไร stack เอาไปสไลด์ครับ สไลด์ skill สองคือตอนเนี้ยสไลด์มันจะสไลด์แค่ได้แค่ทีเดียว แต่ถ้าเราเก็บ stack อ่ะมันก็จะได้เพิ่มอีก การเก็บ stack ก็คือมี skill หนึ่งแล้วก็ ulti ก็จะได้ก็จะได้สไลด์อีกสองทีครับ คือ ulti ตอนเนี้ยต่อให้โดน stun หรือโดนอะไร คือพอกด ulti ปุ๊บแล้วก็วิ่งต่อได้เลย ตีเร็วขึ้นสำหรับตัวผมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะ แต่ก็ปรับมาก็ลองลองไปเล่นดูถ้าใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวไปดูในเกม กูจะโชว์ dash ร้อยทีให้ดู กูพูดแค่นี้แหละ <laughs> ไอ้ซัดมาเลนโดนมาเลนลำปะเนี่ย
โหดเกิน
ไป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 
ไปไปถอยเหี้ยแก๊กดึงไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
มาโดนหอก
มาทำแผลไปแล้วว่ะปลาหอกแล้วแก๊กดึงว่ะ
มันจะไปดึงบัฟล่างเราหรือเปล่า
โดนพี่ อุ้ย ลาก่อน มาดีคันที่ตัว
นี่อ่ะสอง stack ครับสอง stack จะตายแล้วกู เทรดตูออฟไม่ไหวละ
ตอนมันโดนผมหมัดเลย เป็นที่อะไร
โห ไอ้เหี้ยดึงโดนเฉย แล้วป่วนตัวเล็กมันได้นะเดี๋ยวโซนให้
โอ้ย
ผมควรพี่ดูเลยได้ปะ ดูบัฟอะ
ดูดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ฟาเลนไปฟาเลนไป
กดตีคลิปทำไมมันชอบเข้าตีป้อมวะไอ้เหี้ย
ผมมาอยู่นะพี่พี่บอส
มันอยู่แอลขวา
กินแต่มิ
ไม่เห็นวะ พี่ลองฟอเรนนะ
ฟาเลนหายฟาเลนหายฟาเลนหายฟา
ลงมาลงมาลงมา
มันดึงมันลงเลย
เลนหาย
พี่บอสพี่บอส
แก๊กอยู่ล่าง
ผมมาผมมา
ล่างสอง
ผมกำลังเดินมา
ล่าง
สอง
ลงได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โหดูมันดึงเนี่ย
สองสอง
เฮ้ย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 
เตะกลับมาสอง ตายตายตาย
ฮ่า
ไอ้บน
นี่
ฮ่า
เข้าบนเข้าเลือดศูนย์อ่ะ
โทษที
ไอ้ไอ้วุฒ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 ดูกูด้วย
โดนเหลี่ยมกูละ
ลงมาลงมา
ฟาเลนโดนเหลี่ยมกูว่ะ
บอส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 
คนคนในทีม
มาดิฟาเรน เดี๋ยวก็โดนโซโล่อีกอ่ะ
สวยวุฒ ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังจริงสเต็ป
อืม
สี่นะทันหรือเปล่า
เอาอะไรอะไร ดูพี่บาลนะ
ตัวมัน ไม่โหดอะพี่
เราจะโดนเวทป่าไหมเนี่ย
ดู สวยลง
จะฆ่ากูละ
เอามาเอามา
ไอสัตว์
ลุงลุงมีอันติป่ะลุง เอาป่ะเอาป่ะ
มี อ่ะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ
มีอ่ะมีอ่ะ
ดูดูพี่เคนอ่ะ โอเคสวยงามถูกต้องว่องไว
หลบ หลบหลบได้ไงวะ
ถูกต้องว่องไว
นี่ไง
ถูกต้องว่องไวแยกย้าย
ยี่สิบยี่สิบแดด
เธอหนีเปล่า
ใส่ from the shadow
แกก็หายาอยู่ล่าง เดี๋ยวโซนล่างรอก็ได้
เราก็มีอันตีกันเดี๋ยวกูไปใหม่
แกกันตีไปแล้ว
สงสัย สงสัยมันต้องเจออันติฟิกแล้วว่ะ
กักได้ปะ
กักอยู่กักอยู่ไม่ให้มันเคลียร์คีปอยู่
มันอยู่เนี่ยพี่ เจ็บมากนะแกอะแกโคตรเจ็บเลยพี่
โอ้ยแต่มันมาสี่ว่ะ
ไอ้สัตว์ทำเป็นดึงพี่ แกเจ็บจะตาย แกจะตายจริง
แกมันตีไปแล้วอะ
แกแกมาที
เอามังกรได้พี่
ฟฟ
เดียวพี่
แยกไฟอ่ะ
ฟอร์เรนครึ่งหลอดนะฟอร์เรนครึ่งหลอด
ไปแล้วเหรอ
ผม
ฉี่ใช้รุ่นอะไรผมฉี่ผมเล่นคีสิบหกครับ
แกอุ้ยเฮียแกไม่ตาย
เจาะร้อยนะครับ
ปัดเดียว
ขี่ฉี่เจาะร้อยอะ
มังกรไม่มีจริง
เฮียโดนสตันสัตว์
มันมาเติมว่ะ
วนบุตร
โอ้โหลิเลียมาจะชนะอยู่แล้ว
ผมกดเลเซอร์รอบสองไม่ติดผมมีรีโค
วิ ไอ้เฮียฟิก
พี่บอลออก
หลบได้หลบได้พอดีเลย
กูมาละกูมาละโดนกูได้พวกนี้
มันมันแปลงร่างแล้วพี่เชมันแปลงร่างแล้วไอ้เฮียลิเลีย น่าจะมีนะ
มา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  มากำลังไป
ดูโรงพยาบาลดูโรงพยาบาลหน่อย
ไกลวะ
ลุงผมช่วยอยู่
ฮายาดันล่างอยู่นะ
ผมมากันอยู่
ต่อยให้ต่อยให้มันหนึ่งพี่เช
สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แต่แดดยาวเท่าไหร่เชบอก
อืมถ้ามันไม่ดึงอะผมจะตามอยู่ เรามีของก่อนไอ้สัตว์เบาจังอะ
บูมันเกิด เดี๋ยวผมต่อยให้เรื่อยๆพี่
ได้มีอันติยังเช
สิบวิ
อุ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ออกมาวะ แจ็คได้บู
ให้มันโลจนโลเดี๋ยวเข้าให้ได้นะมันอยู่กลางกันหนึ่ง
ผมไม่มีอันตินะพี่
อุ้ย
อันติทันไอ้เหี้ย
ล้างให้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 ไปแล้ว
สวยสวยสวยพี่สวย
โอ้ย
ผมต้องรีแล้วผมต้องรีแล้ว
มันอันติเคทันเนี่ยผมกำลังจะใบ้เลย
ล้างสี่ล้างสี่ล้างสี่
ไป
ไอ้ป้อมบนแล้วเช
สวยสวย สวยสวยทีมโหด
โอ้ผมเบื่อแก๊กว่ะเล่นตัวอะไรก็โดนแก๊กดึงโอ้
<laughs> นั่นแต่ไหนก็เดินแกงหนึ่ง
แพ้ของแก๊งแผ่นนี้ <laughs>
ไอ้บุญมันเป็นอะไรกับแกวะ ตั้งแต่โน้นแล้ว
ครับ
เรื่องจริง มันเป็นอะไรพวกแก๊กสลิมวะ
ใครก็ดึงโดนเลย
สลิมกับแก๊กมันชอบโดน
โดดมาห้าไง โดดมาห้า
เจ็บ
สวยลุงบอย
บูบูบูเกิดนะบูเกิดนะ
ทะลึ่งละไอ้พวกนี้ทะลึ่งละ
เอาได้นะบู เล่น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 
นี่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 
นี่ไงนัดเดียวพอ
เชมันเกินไปว่ะเพื่อน
นะนะไอ้สัตว์
วนเอาวนเอา
มวยอะเล่นคนรู้ใจเลยเกินไป
มันดึงต่อ เฮ้ยมันจะดึงผมเข้าไปอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
เกือบแล้ว
สวยสวยสวยผมเล่นสวยจัดเลยเมื่อ เมื่อกี้วุฒกับ วุฒกับผมสวย
สวยจริง
กลางเมียนตีแล้วลุงบอยอ๋อโลนี่ว่ะอุ้ย
มันแอบใช้ของเยอะว่ะไอ้เลี่ย
เยอะอยู่ โบเคนชิ้นหนึ่งก็น่าจะโหดนะ
แต่แครี่ได้เหรอ
ตายพี่กู
เฮ้ยไม่โดน
เพื่อนใช่
ไปละ
กูพาเพื่อนกูมาตายเลยนะไม่ใช่ไอรีแม่งไม่ตายวะเอ้ยไม่ใช่ไอรีลิเลีย
กลัว
ผมรีนะ
กูไม่
<laughs> ไม่
ไม่ใช่
ตายหรอกไอ้
ว่าพี่เชเฉย
พี่ไม่ใช่ไม่
เหี้ยกูมาช่วย
เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
มึงเนี่ย
ลิเลียลิเลียพี่ชาย
พี่เชสลับกับผมเลยอ่ะ
กูวิ่งมาหลายรอบแล้ว
มีตัวแล้วมาแล้ว
มึงไม่ไปสักที
มาหลอกแล้ว มามาหลอกก็น็อกอัพใช่ไหม
วิ่งผมอยู่อยู่ล่างพอดี
สายไหลคลิปอ่ะ
มาหลอกก็สูงนะ
มาหลอดมาหลอดอ่ะไม่เล่นเลย
แบบพักอะพักพักแล้วโดดลอย
ครึ่ง ครึ่งทาง
เก็บสองโชว์ซะดีมั้ง
ดูอยู่พี่บอสมีงัดปะพี่งัดให้ก่อน
มันมีอันติ
โอ้
ไหวเหรอสองพี่เช
แม่งมาสี่สัตว์ โดนกูละโดนกูละอย่างเงี้ย โบ๊ะ บาบบาบไปถอยเฮ้ยบาบแดดอีกสองทีไง
เดี๋ยวแพ้แล้วมันแบบ มันเสียดาย
เยเค เยโด
อ่าหกโชว์หกแดดไปกัน
อุ้ยโอ้โหมันเดินถอยเฉย
มันเห็นผมมาเลยพี่
ของของลุง
เหี้ย
รีบจบ
ไก่เต็มเลย
ตีดาวไว้
ทำเวลามาทำเวลาหน่อย
เจอพระเข้ามาแล้วเหรอ
บวกเด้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 ดูดฟิกดูดฟิกดูดเหมือนเท่ไอเวนเหมือนเท่ไอเวน
บวกได้ปะ กู กูปิงนะกูปิงนะ
เอาละวนวะนวละกู
เหมือนเท่ไอเวน
ตีธรรมดาไอ้สัตว์
โอ้โห
ฮ่ากูยังจะตายอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยช่วยหน่อยลูกบอลตามตูด
คุณนึกว่าบางลาจัน
อ้าว
แล้วทำไมกูตายวะ
มีแค่เราสองและสลิมไอสัตว์
ยืนรับ damage แบบโง่ๆโดยไม่ได้ไม่ได้กด skill อะไรเลย
อย่าเพิ่งจบยังไม่ได้เล่นเลย
จบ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 วุฒ
วุฒิกลับบ้านเคไม่ให้จบ
โอ้โห
จบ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 วุฒจบวุฒจบวุฒจบวุฒต่อแล้ว
ไม่
หายาออกมารับเก็บหมด
ไม่ใช่ง่ายๆมีโอกาสแบบนี้
มาเหอะอายาตุ นี่ไง
โอ้
ขอก่อนละกัน
นี่ไง
ย
ไอ้วุฒจบดีวุฒจบดีกูจะตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยแจ็คแจ็คแม่งดึงผมหลบพอเลย
ไอ้ยี่ป๋องเขาชอบทำตัวเล่นเป็นนะเว้ย
ยังไง ยังไงพี่
ฮะ
เล่นเป็นเฉย
มึงปล่อยให้ไฮยาลำไปก่อนดิ
โอ้โห พี่ก็รู้ว่าผมทำเกมไว้ ทำเวลา